สวัสดี วันนี้เราจะมาสอนงานกัดกันเนาะ เอ้ย สอนงานกลึง ว่าเราจะทำด้วยโปรแกรม Mastercam นะ ก็คือเราดับเบิลคลิกขึ้นมาเลย อันนี้เราเปิดไว้แล้วเนาะ อันนี้มันก็จะเป็นรูปที่เราวาดไว้อะคือเราต้องการรูปนี้ไง มันขึ้นอยู่กับเราออกแบบว่าจะเอารูปไหน แต่คือประเด็นคือเส้นมันต้องแบบติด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 กันอย่างนี้นะ เริ่มเลยแล้วกัน อันนี้เราก็คลิกนี้ แล้วมันก็จะมีข้างๆขึ้นมา เราก็มาที่ Set Stock นี่เห็นไหม มันก็จะมีหน้าต่างนี้ขึ้นมา เราเริ่มจากสต็อก มันก็คือการกำหนดขอบเขตอะการทำงานของมัน แค่นี้เอง อันนี้เราก็ใส่ไป เอาเท่าไหร่ เอาสัก5แล้วกัน 5นี่ก็เป็น100อย่างนี้ แล้วก็กลับ เห็นไหม มันจะมีขอบๆนี้ขึ้นมา อันที่2เป็นอันนี้กำหนดหัวจับมัน ว่าให้มันจับตรงไหน มันทำได้หลายแบบนะ จะแบบใส่ค่าตรงนี้เลยก็ได้เนี่ย ค่าใส่ตรงนี้ หรือว่าจะมาตรงนี้ mark from point mark from to point อะ ตรงนี้คือไปเลือกจุด2จุด จุดเริ่มต้นกับจุดสุดท้าย แต่เราขี้เกียจไง เราก็อันนี้ง่ายๆคือคลิกตรงไหนก็ได้ อันนี้มันก็จะเลือกให้แบบเนี่ยเห็นไหม เป็นสีอย่างนี้ หรือไม่เอาก็ได้ แต่เราเอานะ เราเซตสต็อกเสร็จเราก็จะได้หน้าตาอย่างนี้ ต่อมาเราก็ปาดหน้าชิ้นงานเนาะ อันนี้คือเซฟชื่ออะไรก็ได้ เสร็จปุ๊บมันก็จะได้ขึ้นมา แล้วก็อย่าลืมมันต้องเปิดคูลแลนต์ทุกครั้ง คือเป็นอะไรที่ลืมบ่อยมาก อันนี้มันก็ไม่มีอะไร แล้วอันนี้ก็จะไปกำหนดระยะชิ้นงานจริงของเราที่ไม่เอาค่าเผื่อเมื่อกี้ อุ้ยร้อยเดียว ฟึบ เห็นไหม มันก็กินหายไปแล้ว ต่อมาเราก็กินหยาบ แล้วก็เลือกเส้นแรกกับเส้นสุดท้าย มันเห็นไหม หัวลูกศรมันกลับทาง เราเปลี่ยนอย่างนี้ เอ้ย มันไม่ยอมเปลี่ยนว่ะ เอาใหม่ สีเพน นี่ เปลี่ยนมันก่อน เราก็ได้ละ อันนี้ก็ไม่เปลี่ยนลาย คูลแลนต์ อันนี้ก็ไม่เปลี่ยนนะ พารามิเตอร์ตรงนี้ก็ไม่เปลี่ยน ต่อมาเราก็กินละเอียด finish แล้วก็เนี่ยอันนี้คือจะเลือกเส้นเดิมได้เห็นไหม ไม่ต้องแบบคลิกแบบเมื่อกี้ อันนี้ก็ไม่เปลี่ยนอะไร ต้องเปิด coolant ได้แหละ จะเห็นว่าไอ้ตรงเนี้ยมันไม่ได้กินเข้าไปใช่ไหม คือเราต้องมาทำการเขาเรียกว่าอะไร อะไรเดี๋ยว ไม่รู้ว่าเรียกไม่เป็นอะนั่นแหละ เราก็ใช้คำสั่ง groove อันนี้มันจะถามว่าเราจะเลือกแบบเป็นเส้นเนี่ย เราก็เลือก เราคลิกเส้นนี้ แต่เราของลูกศรเนี่ยให้มาทางนี้ เสร็จแล้วก็ coolant เราก็จะมีตรงนี้ให้มันเป็นเปลี่ยนเป็น smooth แค่นี้ไม่เปลี่ยนอะไร มันก็จะกินกิน อันนี้ก็เหมือนกันทำเหมือนเดิม อย่าลืม C plane ลืมบ่อยมากบอกตัวเองเนี่ย ก็เหมือนเดิม coolant แล้วก็ไป smooth แค่นี้จะเสร็จละ เราเลยมาทำเกลียวตรงนี้เนาะ คือเราก็ทำเหมือนเดิม ไป test เป็นเกลียว อันนี้มันจะซับซ้อนหน่อย coolant อย่าลืมทุกครั้งไปเสร็จแล้วใช่ไหม เราก็มาที่อันนี้ อันนี้มันจะเป็นระยะ pitch ขึ้นอยู่กับเรากำหนดนะ ตอนนี้กำหนดให้เป็น 1 อันนี้คือมันจะถามจุดเริ่มต้นของมันอยู่ตรงไอจุดสุดท้ายอยู่ตรงไหน สุดท้ายเราอยู่ตรงนี้ จุดเริ่มต้นอยู่ตรงนี้ อันนี้คือ diameter ของตัวนอกเห็นไหม ขอบนอกอะของเราวาดไว้ที่ 28 ตัวขอบในคือตัวตรงนี้นะ ของเราเหลือ 26 แล้วก็เสร็จ เนี่ย แค่นี้ก็เสร็จแล้วง่ายๆ เราก็จะมาดูว่าเสร็จแล้วหน้าตาจะเป็นไง มันก็จะประมาณนี้แหละ โอเคนะ ก็